สวัสดีครับทุกคนผมนัทนะครับและคือตั้งแต่ผมเข้าเรียนที่คณะแพทย์จุฬานะครับผมรู้สึกว่าการเรียนเนี่ยค่อนข้างจะยากมากๆเลยเพราะเนื้อหามันเยอะมันยากและมันซับซ้อนจริงๆครับอย่างสอบครั้งล่าสุดของผมเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมต้องจำมากกว่า ห้าพัน สไลด์ภายใน สอง อาทิตย์ครับแล้วเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวกับระบบประสาทมนุษย์ซึ่งมันก็ซับซ้อนมากๆเลยครับดังนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนๆทุกคนก็ค่อนข้างจะเครียดกันมากๆเลยแล้วก็ได้มานั่งคุยกันจนได้มาเจอเทคนิคการติวหนังสือหนึ่งที่มีชื่อว่า The Priming Method ครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับจะเป็นเทคนิคที่ผมบอกในคลิปนี้และมันจะเป็นเทคนิคที่ช่วยเพื่อนๆสามารถเข้าใจและเรียนรู้เนื้อหาได้เร็วกว่าปกติหลายเท่าเลยครับคือปกติเวลาอ่านหนังสือนะครับผมมักจะชอบอ่านสไลด์แล้วก็อ่านโน้ตที่ผมจดในห้องหรือบางทีถ้าอาจารย์ใจดีครับผมแล้วบอกว่าเน้นส่วนไหนเนี่ยก็จะชอบอ่านส่วนนั้นเป็นหลักครับผมแล้วค่อยเริ่มจำทีหลังแต่ปัญหาคือพอทำแบบนี้ไปนานๆเริ่มอ่านเริ่มท่องไปหลายๆครั้งนะครับผมรู้สึกว่ามันล้าสมองครับผมสมองผมเริ่มเบลอทำให้บางทีพอจำเนื้อหาหนึ่งเนื้อหาหนึ่งไปมันเหมือนกับข้อมูลมันตีกันครับผมทำให้พอลองไปตอบคำถามทำข้อสอบซ้อมหรือบางทีในห้องสอบผมถ้าโชคร้ายหน่อยผมก็จะรู้สึกว่าข้อมูลมันตีกันทำให้ผมไม่ได้เข้าใจภาพรวมของรายวิชาครับและบางทีเจอคำถามยากๆที่มันต้องวิเคราะห์อะไรแบบนี้นะฮะผมก็ไม่สามารถตอบมันได้ครับและผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันฮะดังนั้นเนี่ยครับวิธีแก้ไขง่ายๆเลยเนี่ยก็คือการที่เราต้องเตรียมสมองให้พร้อมสำหรับการติวหนังสือหรือ priming เนี่ยแหละครับซึ่งมันมีขั้นตอนอยู่ง่ายๆแค่สี่ขั้นตอนที่เราสามารถทำได้ครับโดยขั้นตอนแรกเนี่ยคือเริ่มจากการจับเวลาแค่สิบนาทีก่อนและสาเหตุที่ผมจับเวลาแค่สิบนาทีนะครับเป็นเพราะว่าเราต้องการ priming เฉยๆหรือต้องการเตรียมสมองสำหรับการติวเนื้อหาครับผมไม่ได้ต้องการติวเนื้อหาทั้งหมดและถ้าจับเวลามากกว่าสิบนาทีเนี่ยมันน่าจะกินเวลามากเกินไปและอีกอย่างนึงก็คือสมองของเรานะครับจำเนื้อหาไม่เก่งครับผมดังนั้นถ้าเราจับเวลาแค่สิบนาทีมันหมายความว่าเราได้จำกัดข้อมูลว่าเราจะเอาเข้าสมองเราแค่สิบนาทีเท่านี้ครับผมข้อมูลจะได้ไม่มากเกินไปและไม่โหลดสมองเราและจะได้ไม่เกิดอาการอย่างที่ผมพูดตอนก่อนหน้าเนี่ยครับว่าสมองเบลอและอ่านไปอ่านมาข้อมูลมันก็ตีกันครับและอีกอย่างก็คือการจับเวลาเนี่ยครับมันเป็นการที่เราสร้างแรงกดดันเบาๆเพราะบางทีครับผมถ้าไม่มีแรงกดดันแล้วเราแค่บอกว่าเราจะอ่านหนังสือนะครับเราก็อู้อาจจะเล่นโทรศัพท์บ้างถ่าย TikTok บ้างหรือว่าอ่านหนังสืออะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังสือเรียนบ้างครับผมเพราะเราขี้เกียจอ่านผมเข้าใจว่าผมก็เป็นเหมือนกันครับผมแต่ว่าการที่เราจับเวลาแค่สิบนาทีหรือกำหนดเวลาให้ชัดเจนนะครับมันเป็นการที่เราจะบังคับให้สมองเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับซึ่งอันนี้นะผมเป็นหลักการหนึ่งที่มีชื่อว่า Parkinson's Law ซึ่งเขาบอกไว้ว่าระยะเวลาที่เราใช้ทำงานนะครับผมมันจะอยู่ประมาณระยะเวลาที่เรากำหนดให้เราทำงานครับผมขั้นตอนที่สองคือการหา learning objective ครับผมหรือการที่เราต้องมาหาว่าเราต้องการจะติวหนังสือเรื่องอะไรเพราะเพื่อนๆลองนึกดูนะครับถ้าสมมติเราไม่รู้ว่าเนื้อหาที่เราต้องติวเนี่ยคืออะไรมันก็เป็นไปไม่ได้จริงนะครับที่เราจะได้คะแนนดีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องจำอะไรไปสอบบ้างแถมต่อให้เราได้คะแนนดีเนี่ยมันจะเป็นเพราะว่าเราเสียเวลาการอ่านหนังสือไปเยอะเกินจำเป็นด้วยครับเพราะลองนึกตามผมนะครับถ้าเกิดสมมติเราเริ่มติวหนังสือโดยที่เรารู้ว่าเนื้อหาที่เราต้องจำเนี่ยครับอยู่หน้าที่สามบรรทัดที่สองคำที่สิบเอ็ดอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถติวหนังสือได้เลยและจำแค่เฉพาะจุดนั้นก็พอครับผมไม่ได้ต้องจำหรือว่าอ่านเนื้อหาอะไรให้มันเว่นเวอร์และเสียเวลาครับแต่ถ้าจะให้พูดแฟร์ๆผมก็เข้าใจผมว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆตอบคำถามเหล่านี้ได้นะครับอย่างแรกก็คือ learning objective หรือว่าสิ่งที่รายวิชาอยากให้เรารู้เนี่ยคืออะไรสอง อาจารย์จะเอาเนื้อหาไหนไปออกสอบบ้าง สาม ในห้องเรียนเนี่ยอาจารย์มีเน้นเนื้อหาไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าที่อาจารย์อาจจะเอาไปออกสอบแน่ๆ สี่ ก็คือถ้าสมมติเราอยากนำเนื้อหาที่เราเรียนในห้องเรียนนะครับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เราต้องรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง แต่บางทีถ้าเราตอบไม่ได้จริงๆนะครับอาจจะลองถาม เอ ไอ ก็ได้ครับผมว่าหัวข้อไหนสำคัญอัปโหลดสไลด์ให้มันดูไปเลยครับผมหรือถ้าเพื่อนๆโชคดีแบบผมนะครับก็จะมีไฟล์แบบนี้ขึ้นมาครับผมก็คือเป็นแบบ study guide นะฮะและคือในไฟล์นี้เนี่ยอาจารย์จะบอกว่าหัวข้อไหนออกสอบบ้างอย่างพวกนี้นะครับผมแต่ละหัวข้อเนี่ยมีหัวข้อไหนที่จำนวนข้อสอบมากที่สุด อันนั้นก็มักจะเป็นหัวข้อที่อาจารย์เน้นที่สุดครับและถ้ามีแบบนี้เนี่ยมันก็จะง่ายต่อการจัดการหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม learning objective เนี่ยมันแค่จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราโฟกัสกับการอ่านหนังสือได้ดีขึ้นเฉยๆครับเพราะถ้าสมมุติเราเข้าไปใน session อ่านหนังสือหรือว่าเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยฮะแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องหาอะไรหรือว่าอ่านเนื้อหาส่วนไหน บางทีผมเองเนี่ยก็คือนั่งอ่านหนังสือแบบสมองตายผมคืออ่านหนังสือนั่นแหละแต่ว่าดูผ่านๆแบบไร้เหตุผลแล้วก็ไม่ได้พยายามจำอะไรเลย บางทีก็เอา TikTok มานั่งไถบางทีก็นั่งคุยกับเพื่อนๆที่ติวหนังสือด้วยไปเรื่อยๆนะครับผมจนมันก็เสียเวลาเปล่า ดังนั้นเนี่ยถ้ามี learning objective มันจะช่วยให้เราสามารถโฟกัสได้ถูกจุด และไม่เสียเวลากับการอ่านหนังสือแบบไร้เหตุผลครับขั้นตอนที่ สาม คือการดูเนื้อหาครับและการดูเนื้อหาของผมเนี่ยผมมักจะชอบดูผ่านสไลด์หรือว่าหนังสือเรียนที่อาจารย์ให้ในห้องครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นย้ำดูแค่ส่วนที่มันสำคัญครับผมอย่างส่วนที่เป็นตัวพิมพ์หนาแบบนี้ บางทีอาจจะเป็นส่วนที่อาจารย์ทำเป็นตัวสีๆแบบนี้ที่มันต่างคนอื่น หรือบางครั้งผมอาจจะเป็นตรงที่อาจารย์มีทำสัญลักษณ์แบบดอกจันไว้ หรือว่าในที่นี้คือทำเป็นตัวที่มันเอียงๆแบบนี้ครับคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมักจะเป็นส่วนที่อาจารย์เน้นย้ำในห้องเรียน หรืออาจจะเป็นส่วนที่อาจารย์เนี่ยเขามีแนวโน้มจะออกในข้อสอบครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเราควรจะรู้อยู่แล้วว่าส่วนไหนของเนื้อหาเนี่ยที่มันสำคัญ เพราะเราสามารถตรวจจากคำถาม แอล โอ หรือว่า learning objective ที่เราตั้งในขั้นตอนที่ สอง ได้ครับถ้าเนื้อหาส่วนไหนเนี่ยมันตอบคำถามเราที่เราตั้งไว้ในตอนแรกนะครับเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่มันสำคัญครับแต่ผมขอเตือนเพื่อนๆไว้นิดนึงแล้วกันครับผมว่าผมเองเนี่ยก็เคยทำพลาดเรื่องนี้มาเหมือนกัน คืออย่าใช้เวลากับขั้นตอนนี้นานจนเกินไปครับเรามีเวลาแค่ สิบ นาทีในการเตรียมสมองเราให้พร้อมกับการอ่านหนังสือจริงจังครับผมดังนั้นเนี่ยครับการที่เราไปโฟกัสกับเนื้อหาทั้งหมดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเท่าไหร่ เราควรใช้หลักการหนึ่งที่มีชื่อว่า Pareto's Principle ครับผมแล้วเขาก็เชื่อว่าเนื้อหาที่มันสำคัญจริงๆนะครับผมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะอยู่แค่ในเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับดังนั้นเนี่ยครับผมเชียร์ให้เพื่อนๆโฟกัสแค่เฉพาะจุดที่มันสำคัญจริงๆ แล้วรายละเอียดย่อยๆอื่นๆนะครับค่อยมาดูทีหลังก็ได้ครับและหลักการนี้เนี่ยสามารถใช้กับวิชาไหนก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นดนตรี คณิต วิทย์ หรือว่าสังคม วิชาไหนก็ได้ครับผมเทคนิคนี้ใช้ได้หมดเลยครับและขั้นตอนสุดท้ายคือการวาดมันออกมาครับผมหลังที่เราติวเนื้อหาเสร็จนะครับอาจจะลองหากระดาษหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ครับลองหาสถานที่ที่เราสามารถลองวาดไดอะแกรมครับผมหรือวาดภาพอะไรสักอย่างที่มันแสดงความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้อ่านมาครับผมโดยโฟกัสแค่เนื้อหาจุดที่มันหลักๆเท่านั้นครับอย่างถ้าสมมติเราลองอ่านเรื่องการสังเคราะห์แสงครับผมหรือว่า photosynthesis นะครับเราก็จะเจอว่ามันมีคำหลักๆอยู่ประมาณ ห้าหก คำก็คือจะมีแสงแดดมีคำว่าพืช มีน้ำตาล มีออกซิเจน มีน้ำมีคาร์บอนไดออกไซด์ครับผมและหน้าที่ของเราเนี่ยครับผมคือลองนั่งคิดจริงๆครับผมว่าไอ้หกคำนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง มีอะไรเป็นเหตุเป็นผลกันหรือเปล่า บางอันเนี่ยครับผมมันเชื่อมโยงกันอาจจะเป็นกระบวนการก็ได้ หรือเอาจริงๆครับผมมันอาจจะเป็นสมการก็ได้ครับผมอย่างในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำบวกกันเข้าไปข้างในพืชฟึบ แบบนี้แล้วพืชก็ได้รับแสงแดด แสงแดดก็เปลี่ยนทุกอย่างครับผมให้กลายเป็นน้ำตาลและออกซิเจนครับ อะไรแบบนี้นะครับผมลองพยายามหาความเชื่อมโยงดูครับ และอย่างที่ผมบอกผมขอเน้นนิดนึงครับผมว่าให้ตั้งใจคิดจริงๆว่าเนื้อหาแต่ละอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากทำให้มัน advance กว่าครับผมก็อาจจะลองทำแบบโดยที่เราไม่ได้เปิดหนังสือไปด้วยครับผมทำแบบ close book แล้วลองทดสอบตัวเองดูครับผมว่าเราจำเนื้อหาทั้งหมดได้หรือเปล่า ถ้าสมมติเราทำได้ถูกหมดนะครับผม อันนี้ก็เป็นการให้เราฝึก retrieval หรือ active recall เป็นการให้เราดึงความรู้ที่เราจำอยู่นะครับออกมาใช้งานแล้วก็ลองหาความเชื่อมโยง มันก็ทำให้เราสามารถจำเนื้อหาได้ดีขึ้น แต่ในทางกลับกันนะครับผมถ้าเราลองวาดออกมาเต็มความสามารถแล้ว แต่เราจำเนื้อหาตรงไหนผิดไปนะครับก็จะเกิดสิ่งหนึ่งที่ชื่อว่า hyper correction effect ครับผมก็คือเวลาที่เราคิดว่าตัวเองถูกมากๆนะครับหรือมั่นใจมากๆเลยเนี่ยแต่กลายเป็นว่าเราผิดครับเราจะจำข้อผิดพลาดนั้นได้ดีครับผมแล้วมันก็จะทำให้เราสามารถจำเนื้อหาที่เราเข้าใจผิดได้ดีมากกว่าเดิมอีกครับผมและเทคนิค priming นะครับผมเป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพมากเลยเพราะมันทำให้เรารู้ว่าต้องอ่านเนื้อหาอะไรจะได้ไม่เสียเวลาอ่านเนื้อหาที่มันไร้สาระแถมไม่เสียเวลาด้วยเพราะว่าเราใช้เวลาแค่สิบนาทีเองและที่สำคัญที่สุดนะครับมันเป็นเทคนิคที่เราอ่านน้อยแต่เราได้มากจริงๆครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้กับทุกส่วนของชีวิตคุณได้เลยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการฝึก skill อะไรต่างๆแบบผมเนี่ยก็ใช้กับการทำ YouTube แล้วก็การหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานวิจัยต่างๆที่คณะครับผมเพื่อนๆเนี่ยคนไหนที่เรียนคอร์สอยู่หรือว่าหาข้อมูลหรือต้องการเรียนรู้ skill อะไรใหม่ๆนะครับสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยครับผมและถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel Nerdy Nut ด้วยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับเทคนิค priming เนี่ยมันเป็นเพียงเทคนิคที่จะช่วยให้เราเตรียมตัวอ่านหนังสือดังนั้นเนี่ยมันยังมีอีกหลายเทคนิคมากเลยที่เราสามารถใช้ได้ในการอ่านหนังสือครับและท่านเป็นคนไหนเนี่ยอยากรู้เทคนิคการอ่านหนังสือที่มีประสิทธิภาพเหล่านั้นสามารถดูใน channel Nerdy Nut ได้เลยครับผมหรืออาจจะดูจากสองคลิปแรกที่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ครับผมเพราะแค่สองคลิปนั้นเนี่ยก็จะบอกถึงการจัดตารางและเทคนิคการอ่านหนังสือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วครับผมที่มีชื่อว่า Active Recall ครับถ้าสนใจกดดูได้เลยครับไว้เจอกันครับเพื่อนๆ